เสร็จเรียบร้อยครับ รถ jeep cherokee หลังเปลี่ยนคอมแอร์ล้างระบบใช้แผงแอร์เดิม เช็คแล้วไม่รั่วนะครับ เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เปลี่ยนพัดลมโบเวอร์ใหม่ เปลี่ยนวาล์ว หลังซ่อมเดินเบาแอร์เย็น คอมแอร์ตัดต่อปกติ ลม ส่วนหลัง ออกช่องลมเป็นปกตินะครับ นั่งสองก็ได้รับความเย็น ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ขอบคุณครับ ตอนนี้ลองเร่งเครื่องนะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่ 180 ในรถเย็นได้อยู่ 8 องศานะครับ พอครับ test ความร้อนระบบแอร์นะครับ อุณหภูมิตอนเช้านี้อยู่ที่ 30 องศานะครับ ในรถตอนนี้เย็นได้ 8 องศา เข้ามาเช็คความเย็นภายในรถนะครับ ตอนนี้ก็ 32 นะครับ รู้สึกเหมือน 37 นะครับ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง 90% นะครับ อากาศร้อนจัด เดินเบาในรถตอนนี้นะครับ ตอนหน้านะครับ อยู่ที่ 9 องศา ตอนหลังก็อยู่ที่ 7 องศานะครับ อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้อยู่ที่ 23 นะครับ พัดลม speed 2 นะครับ เช็คการกลางแจ้งนะครับ แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ ความเย็นจอดอยู่กลางแจ้งนะครับ อยู่กลางแดด คอนโซลก็มีความร้อนนะครับ ความร้อนเข้ากระจกด้านหน้ามาอีกนะฮะ ในรถก็ถือว่าทำความเย็นได้ดีครับ รอบเดินเบานะครับ ลมที่ออกจากช่องลมตรงคอนโซลกลางนะครับ ตอนนี้ออกมาอยู่ที่ 6 องศานะครับ เช็คกันกลางแจ้งนะฮะ กลางแดดเลยนะครับ ถือว่าเดินเบาระบบทำความเย็นได้ดีครับ พร้อมทำงานครับ แอร์ตัดนะครับ พัดลมตัวด้านขวามือนะครับ พอความร้อนถึงระดับก็ทำงานตามปกติครับ
เซตอะไหล่ของรถ jeep cherokee ค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตู้แอร์เก่า Expansion Valve เก่าค่ะ ตู้แอร์ของรถ jeep cherokee ค่ะ ถึงจะเป็นตู้ใหม่นะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า QC กันก่อนค่ะ ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ข้อต่อ Expansion Valve ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบตู้ใหม่ลงเปลือกค่ะ ตัวตู้แอร์ใหม่นะคะ ก็จัดการประกอบลงเปลือกเรียบร้อยค่ะ ตู้แอร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซค่ะ ช่างก็จัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ชั้นวาล์วใหม่เรียบร้อยค่ะ เก็บรายละเอียดต่างๆ ตู้แอร์ของรถ jeep cherokee ค่ะ จะมีปัญหาตรงช่อง ลม turn ภายในรถค่ะ ตรงช่องตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวบังคับทิศทางลมค่ะ ให้ ลมนะคะ ไม่สเปะสปะค่ะ ตัวนี้ก็ไม่สามารถนำออกได้นะคะ ก็เจอปัญหาก็คือหนูกัดแทะค่ะ ให้ดู บริเวณนี้ ก็เดี๋ยวจะได้จัดการเชื่อมพลาสติกให้ค่ะ ถ้าเราไม่แก้ไขนะคะ ลมอาจจะรั่วได้ค่ะ หรือว่าถ้าเราเอาออกเลยนะคะ ลม เทิร์นภายในรถนะคะ ก็ จะสเปะสปะออกด้านข้างได้ค่ะทำให้ลมไม่แรง จุดนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างจัดการ แก้ไขปัญหาให้ค่ะ เชื่อมตัวพลาสติกให้ วันนี้ช่างลงมือประกอบในส่วนของตู้แอร์รถจี๊ปค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของพัดลม blower ค่ะ ตัวมอเตอร์ แล้วก็ใบพัด ก็ตัวพลาสติกที่ควบคุมทิศทางลมของพัดลม blower ก็จัดการเชื่อมพลาสติกแก้ไขจุดที่หนูกัดแทะให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ทิศทางลมก็จะไม่ได้รั่ว และก็ จะออกตรงค่ะ จัดการเปลี่ยนประเก็นฟองน้ำเปลือกตู้จุดที่เปลี่ยนให้ได้ค่ะ ก็จะมีเปลี่ยนไดเออร์ใหม่ให้1ลูก นี่ก็จะเป็นไดเออร์เก่าค่ะ ไดเออร์ใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเดนโซ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่1ลูกค่ะ คอมแอร์ลูกใหม่ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานค่ะ ตรงรุ่นตรงตามสเปคดูสติกเกอร์ได้ค่ะ
คอมทำงานครับ
ตัวคอมแอร์ลูกเก่านะคะ
เดินเบา
ที่มีปัญหาก็คือคอมแอร์รั่วแล้วด้านในคอมแอร์ค่ะ
คอมตัดต่อปกติครับ
เกิดเป็นสนิม ก็รถคันไหนนะคะ ที่รู้ว่าแอร์ไม่เย็นจุด ในรถนะคะ มีการรั่วซึม หรือว่าระบบแอร์มีการรั่วซึม ไม่ควรที่จะเติมน้ำยาแอร์ใช้บ่อยๆค่ะ ควรที่จะแวกอากาศหรือว่าดูดอากาศภายในระบบ เพื่อให้ในระบบไม่มีความชื้น ถึงจะเติมน้ำมันคอมเติมน้ำยาแอร์เข้าไปได้ค่ะ ถ้าปล่อยให้ภายในระบบมีความชื้น ก็จะเกิด
ก็แอร์เย็นนะครับ
สนิม ภายในระบบแบบนี้ค่ะ
น้ำเกาะท่อ
ส่งผลให้ไม่ดีค่ะ
เป็นในตัวคอมแอร์
ก็คอมลูกนี้ก็ใช้เวลารอนานหน่อยนะคะเพราะว่าก็จาก
รถที่แอร์ไม่เย็นนะครับ
Make in
ท่อน้ำก็จะไม่มี
USA ค่ะ ก็ซึ่ง
ความเย็นเกาะแบบนี้นะ
เป็นคอมจากอเมริกาค่ะก็ไม่
ฉะนั้นคือก็จะไม่มีความเย็น
สามารถนะคะ หรือว่า
จากในรถนะกลับมาลดความร้อนในตัวคอม
ไม่มีใครกล้าสต็อกได้ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาซักนานหน่อย
แอร์ไม่เย็น
อันนี้ก็จะเป็นตัวคอมแอร์ลูกใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดคัดแอร์
อย่าประมาทครับ
และในส่วนของแผงแอร์ชุดสายน้ำยาแอร์ก็จัดการล้างระบบภายในให้ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบอะไรใหม่ได้ค่ะ
ไฟเรายังไม่ค่อยเห็นคอมแอร์เลยนะ
นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังค่ะตัวพัดลม blower
ฉะนั้นใครใช้ CRV G2 มีเวลาต้องนำรถไปให้ช่างได้ถอดคอมออกมาเช็คลูกปืนถ่ายน้ำมันคอม นะดูสภาพคลัตช์แม่เหล็กด้วยนะครับ
ข้อต่อท่อแอร์ข้อต่อท่อฮีเตอร์ค่ะก็จัดการ
จะได้ไม่ต้องเสียการทางครับ
เก็บรายละเอียดยิงซิลิโคนให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อไม่ให้ลมหรือว่ากลิ่นเข้าไปในรถได้ค่ะ คอมแอร์ของรถจี๊ปค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ค่ะ ช่างจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ลงในคอมค่ะ
รอบมันเยอะ
ตู้แอร์รถจี๊ป
มันนี่มันดีอ่ะ มาที่นี่ เสือสิงห์นาทีแรกเทียบกับ
ยกตู้แอร์ประกอบลงรถค่ะ
เสียหัวไม่ได้ไปดูบอล
เที่ยวสายออกไปหมดเลยเนอะปลั๊กโบวงโบเวอร์นะ ระวังมันโดนหนีบอีกเลย เสียบ
หูหน่อยมาน้องไป
ต้นน้ำทิ้งอ่ะเบี่ยงจากต้นนี้
เออเยี่ยม
รถจี๊ปภายในรถค่ะ หลังจากที่ยกตู้แอร์ประกอบช่างก็จัดการประกอบหน้าปัดต่อค่ะ ในส่วนของฝั่งด้านคนนั่งก็จัดการประกอบค่ะ ก็เหลือตรงเกะและคอนโซลกลางค่ะ เสียงการทำงานของพัดลมโบเวอร์ เงียบค่ะ ทำงานเป็นปกติ ในส่วนของภายนอกก็จัดการประกอบคอมแอร์ลูกใหม่เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอลิงสายเข้าออกคอมแอร์ให้2ตัว เปลี่ยนไดเออร์ใหม่1ลูกพร้อมกับลูกยางโอลิงเข้าออกไดเออร์2ตัวลูกยางโอลิงสเปเชอร์1ตัวค่ะ บริเวณข้อต่อ แบบ เข้าตู้แอร์ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ช่างจัดการเติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใสค่ะ เดินเบาค่ะการทำงานด้าน low อยู่ที่ 30 high อยู่ที่ 200 ค่ะ ก็ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ อุณหภูมิภายในรถลงมาได้อยู่ที่ 8 องศาค่ะ อุณหภูมิรอบๆที่ 40 องศาค่ะ ลงมาที่ 7 องศาค่ะ คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ คอมทำงานที่ 9 องศาค่ะ งาน ตอนนี้ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุดค่ะ เปิด speed พัดลมอยู่ที่ 2 3 4 test การทำงานของตัวพัดลม blower ค่ะก็ตอนนี้ปรับ speed พัดลมมาที่ 3 4 เสียงการทำงานของพัดลม blower เงียบค่ะ ลดลงมาที่ 3 2 ปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุดเปิด speed พัดลมอยู่ที่ 2 ค่ะ วัดความเย็นออกจากช่องลมก็ได้อยู่ที่ 8 องศาค่ะ ค่ะความร้อนของเครื่องยนต์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ
เช็คการทำงานรถ jeep cherokee หลังเปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ ล้างระบบใช้แผงแอร์เดิม เปลี่ยนตู้แอร์ เปลี่ยนโบเวอร์ใหม่ เปลี่ยนไดเออร์ เปลี่ยนวาล์วใหม่นะครับ หลังซ่อม เดินเบาระบบทำความเย็นได้ดีครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน ความร้อนระบบแอร์ตอนนี้อยู่ที่ 200 นะครับ ตอนนี้อยู่ 225 นะครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงานครับ รับประกันกรณีรั่วซึมตามข้อต่อต่างๆที่เราซ่อมเปลี่ยนโอลิงให้นะครับนาน1 ปีนะครับ คอมแอร์ใหม่ครับทำงานได้ดีครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงานครับ รับประกันกรณีรั่วซึมตามข้อต่อต่างๆนะครับ ให้นาน1 ปีด้วยนะครับ แอร์ตัดนะครับ เสียงการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ทั้งตอนแอร์ตัดและคอมทำงานนะครับก็ปกตินะครับ พัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ น้ำทิ้งระบบแอร์นะครับจาก ตู้แอร์หยดนอกรถปกติครับ จัดการฉีดล้างทำความสะอาด แผงแอร์หม้อน้ำให้นะครับ น้ำฝุ่นนะครับออกมาเยอะนะครับ เทาๆดำๆเลย ช่างจัดการประกอบ
นิ้ว
กระจังหน้านะครับ
นิ้วน็อตไหนอันนี้คนละ
รถจอดหลายวันนะครับฉีดล้างทำความสะอาด ฝุ่นด้านหน้าให้
เออน็อตนี่ นี่เป็นน็อตอื่นนะ
รถ jeep cherokee เช็คการทำงานระบบแอร์เช็คความเย็นตอนเช้า ความเย็นจากช่องลม ด้านหน้า ได้ 7 องศานะครับ ความเย็นจาก คอนโซลกลาง ที่เป่าไปช่องหลังได้อยู่ 7.8 องศา อุณหภูมิในห้องตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 25-26 องศาครับ รอบเดินเบาครับ แอร์เย็นปกติ ระบบทำความเย็นได้ดีครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงานครับ พัดลมตัวด้านขวามือนะครับ พอความร้อนถึงระดับก็ทำงานตามปกติครับ ร้านอนุรักษ์แอร์เปิด 9 โมงเช้านะครับ ปิด 6 โมงเย็น พักเที่ยง 1 ชั่วโมงนะครับ ร้านปิดประจำปีวันที่ 5 ถึง 9 พฤศจิกา หยุดวันอาทิตย์นะครับ